มาแล้วครับพี่น้องจวดลมร้อนครับผมจวดลมร้อน นู่นครับองค์พระใหญ่ก็อยู่ทางด้านนู้นครับพี่น้อง นี่ครับพิกัดผูกว่าวเรา ป่ายูคาที่เดิมครับผมป่ายูคาที่เดิม ว่าวก็อยู่แล้วครับบนฟ้า โคตรหนักเชือกเลยครับ หนักเชือก เชือกสามมิลกับ สองจุดห้า ครับ สองจุดห้า จะอยู่ข้อต่อด้านบนครับ อันนี้สามมิลครับสีเหลือง นู่นครับว่าวอยู่บนฟ้าแล้ว ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยเมตรครับหย่อนไป กะว่าให้มันตกแถว ก่อนถึงพระใหญ่ครับผม ก่อนถึงพระใหญ่ ตอนนี้ว่ามันไปทาง ทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับพี่น้อง ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เดี๋ยวพอช่วงคืนมันก็จะไปด้านนี้นะครับมันก็จะไปด้านทิศตะวันออก จวดแน่นอนครับพี่น้องจวดแน่นอน น้องผึ้งบินลมร้อนครับผมน้องผึ้งบินลมร้อน ขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอให้ลมดีต่อเนื่องครับผมขอให้ลมดีต่อเนื่องจะได้ไม่ต้องมาวิ่งใหม่ครับผม จะได้ไม่ต้องมาวิ่งใหม่รอบหัวค่ำ ขอให้ลมมันมาเรื่อยๆครับ ค่าลมก็โอเคครับวันนี้ค่าลมดีอยู่พอสมควร จากเรดาร์ลมสภาพอากาศ วัวตัวนี้ตัวฉกาจเลย ตัวอันตรายครับวัวตัวนี้ จำหน้าผมได้เฉยครับได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ก็มองแล้วครับวัวตัวนี้จอมตื่นครับ ไอ้จอมตื่นเข้าใกล้ไม่ได้ครับถือว่าวไปไม่ได้ถือว่าวไปปุ๊บมันสะบัดเชือกขาดเลย เดี๋ยวโดนเจ้าของวัวด่าครับพี่น้อง จำเสียงมอเตอร์ไซค์ยังได้ครับ ครับตัวว่าว คือต้องนั่งสังเกตว่าวเรื่อยๆครับพี่น้อง ว่ามันจะลงหรือเปล่าจะได้วิ่งใหม่หรือเปล่าครับผม ไม่ปลอดภัยครับเพราะว่าลมบนมันมามาเป็นดอกๆครับลมบนตอนนี้ช่วงหัวค่ำ ลมบนมาเป็นดอกๆมาเป็นก้อนๆมาเป็นลูกๆครับ รอดูสักพักนึงครับค่อยเข้าบ้านครับผม รอดูสักพักค่อยเข้าบ้าน โอเคครับผมโอ้เมื่อยคอครับพี่น้องเมื่อยคอ โอเคผมลุ้นด้วยกันครับพี่น้องลุ้นด้วยกันจวดแน่นอนครับจวดแน่นอน น้องผึ้งลมร้อนครับน้องผึ้งลมร้อน โอ้พี่น้อง สงสัยต้องย้ายว่าวครับสงสัยต้องย้ายที่ผูกว่าวเข้าไปอีกนิดนึงครับผม เพราะว่า แนวว่าแนวว่าวที่จะลงเนี่ยมันเกินลวดหนามมาครับผม เกินลานวัดมามันก็จะไปตรงป่านี้ครับอันตรายครับผม คือว่าวตอนเช้ามันไปทางโน้นครับนู่นไปทางองค์พระใหญ่นู่น แต่ว่าถ้ามันไม่รอดช่วงก่อนดึกเนี่ยมันก็จะลงแถวๆนี้ครับ เสี่ยงครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาว่าวเข้าอีกครับผมเอาเชือกเข้าอีกหรือไม่ก็ย้ายที่ผูกไปนู่นครับ ไปป่าลึกนู่น ที่ผูกป่าลึกป่ายูคาเลยครับเข้าไปในในครับลึกๆไม่งั้นอันตรายแน่ครับ safe zone อันตรายแน่ ผมต้องย้ายที่ผูกครับพี่น้องย้ายที่ผูกแป๊บหนึ่ง นี่ครับตัวว่าว มันอยู่ แนวเกินรั้วไปครับผม อยู่แนวเกินรั้วไป มันไม่ปลอดภัยครับ มันไม่ปลอดภัย โอเคพี่น้อง ย้ายว่าวแป๊บนึงครับผมย้ายที่ผูกแป๊บนึง เอาเชือกเข้าอีกครับ ให้มันลงแนวรั้วนี่แหละพอดีพอดี save ไว้ save เอาไว้ ปีนต้นไม้มันไม่ไหวครับขี้เกียจปีน โอเคครับผม ครับเสียงสนูแบบนี้ก็ ว่าวควงครับผมว่าวหมุน เจอลมร้อนตบครับผม ลมร้อนมันก็มาเป็นลูกๆครับช่วงนี้ ยังไม่ดึกมากครับสองทุ่มกว่าๆฟังเสียงก็รู้ครับเสียงสนูลั่นแบบนี้มาเป็นดอกๆว่าวนี่ควงหมุนมาทางนี้นะครับผม เก๋พี่น้องปล่อยมันควงหมุนอยู่อย่างนี้ครับ ไม่ลงถึงพื้นหรอกครับพี่น้องไม่ลงถึงพื้น เดี๋ยวก็กลับสู่เข้าโหมดปกติครับ ลมเลิกหมุนมาก่อน ช่วงนี้ตอนนี้ลมลมมันหมุนอยู่ครับพี่น้องด้านบน ตรงนี้ก็เป็นที่ผูกว่าว ลมหนาวครับผูกตรงนี้ แต่ว่าวลมร้อนนี่ต้องไปผูกนู่นแหละครับ ตีนโคกครับตีนโคกป่ายูคาเก๋พี่น้องเข้าบ้านกันครับลุ้นด้วยกันพรุ่งนี้เช้าครับ ว่าจะรอดหรือเปล่า ฝ่าลมร้อนเดือดนรกได้หรือเปล่าครับคืนนี้ เจอลมร้อนตบหมุนติ้วติ้วติ้วเลยน้องพึ่ง โอเคครับผม มาครับพี่น้องตีห้ากว่าครับผมตีห้ากว่า ผมครับว่าวซอดแจ้งอยู่ครับ อยู่ตรงปลายขามครับว่าวสนูก็ลั่นจนเช้าครับ คือที่ผมตื่นตอนเช้านี่ไม่อะไรครับพี่น้อง เดี๋ยวออกไปตกปลาต่อครับผม ออกไปตีปลากระสูบกันครับ สายๆค่อย เข้ามาว่าวลงครับผม อาจจะไม่เห็นแล้วครับมันมืดครับตีห้าครึ่งเองตอนนี้ สนูก็ลั่นยันหว่างเลย โอเคผม เดี๋ยวรีบออกไปเอาเรือครับรีบออกไปเอาเรือไปตีปลากระสูบ ตีปลากระสูบแล้วค่อยเมา ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ยังไม่ขึ้นครับผมที่เห็นนั่นหลอดไฟเด้อหลอดไฟ โอเคครับผม ครับพี่น้องเอาลงแล้วครับผม เอาลงเรียบร้อยแล้วหลังจากไปตีปลากระสูบมาครับ ประมาณเก้าโมงกว่า สาวลงดื้อๆเลยครับผมสาวลง เชือกก็ไว้ที่เดิมครับเชือกเอาไว้ที่เดิมไว้ปล่อยตอนหัวค่ำใหม่ นี่ครับ สนูขาดไปหนึ่งเส้นเล็กๆ เย็นนี้ต้องเปลี่ยนเขาสนูใหม่ครับ เย็นนี้ก็อาจจะเอาไอ้ชาติขึ้นครับถ้าลมแรง ลมแรงอาจจะเอาไอ้ชาติขึ้นปะทะลมร้อน นี่ครับ ไอ้ชาติก็ใบสนูขวดสีขาว โอเคผม แค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้เรียบร้อยครับน้ำผึ้งซอดแจ้งครับ สวัสดีครับจวดแน่นอน